เราก็ตั้งกระทะนะครับผม100 ปีนะครับ กระทะประจำตระกูลเลยนะครับ ของแม่คำภูนะครับ ใส่เกลือลงไปเลยประมาณ1หยิบมือนะครับผมแล้วก็คนๆนะครับ ให้น้องเขามี น้ำมันนะครับ ครับเราก็จะมาหั่นนะครับ นี่คือมันหมูนะ นี่ครับ พริกเผามันหมูนะครับ ผมอันนี้หั่นโดยคุณแม่นะครับ <laughs> คุณแม่หั่นมันหมูนะครับพอเราหั่นได้ที่แล้วเราก็จะนำไปเจียวนะครับ เจียวเอากากหมูนะครับ มาทำพริกเผานะครับ สูตรเด็ดนะครับ สูตรคุณแม่นะครับผม แม่คำภูนะครับ ผมก็จะเป็นเชฟนะครับ ตั้งแต่เขื่อนป่าสักยังไม่ได้สร้างเลยละครับ ผม เป็นร้านอาหารนะครับ ในหมู่บ้านนะครับมะนาวหวานนะครับ บ้านทุ่งยาหวายนะครับ หลายๆท่านจะรู้จักดีเลยละครับ ครับ เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็นำไปเจียวครับผมวันนี้ผมใช้ มันหมูนะครับ ที่จะไปทำกากเนี่ย1.5 กิโลนะครับผม เราก็ตั้งกระทะนะครับผม100 ปีนะครับ กระทะประจำตระกูลเลยนะครับ ของแม่คำภูนะครับ เราจะทำให้กากหมูติดกระทะนะ เราจะลงไป ครับนี่ครับประมาณ1กำมือก่อนนะครับ รอให้น้องเขามีน้ำนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับผม ใส่เกลือลงไปเลยประมาณ1หยิบมือนะครับผมแล้วก็คนๆนะครับ ให้น้องเขามี น้ำมันนะครับ นะครับ มีน้ำมันนะครับ จะได้ไม่เป็นการติดกระทะนะครับผมเวลามีน้ำมันเราก็ใส่นะครับ มันหมูที่หั่นเป็นลูกเต๋าเนี่ยลงไปเลยนะ ลงไปในกระทะประจำตระกูลของเราเลย ครับนี่ครับน้ำมันออกแล้วนะครับ เราก็ใส่ครับ มันหมูนะครับ ลงไปเลยนะแล้วเราก็คนอีกนั่นแหละครับผม ครับเราก็คนครับเนี่ยเห็นไหมฮะสูตรไม่ลับเลยนะครับ ในการเจียวกากหมูไม่ให้ติดกระทะนะครับผม ประมาณ 30 นาทีนะครับแต่คอยคนเรื่อยๆนะไม่ให้เขาติดกระทะนะครับผม ครับประมาณ 5 นาทีผ่านไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีน้ำมันเริ่มออกมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับ เราก็ต้องคอยคนเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ผมจะใช้มือซ้ายนะครับ ถือกล้องภาพอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับ ผมขอโทษขออภัยนะครับ เราต้องคนเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เคล็ดลับง่าย ๆนะครับ ในการเจียวกากหมูนะครับ มันหมูไว้รับประทานนะครับ หรือไว้ทำเมนูอาหารอื่นๆนะครับ ผม จะไม่ติดกระทะเลยนะครับ ช่วงประมาณ 15 นาทีแรกนะครับ เราจะใช้ไฟกลางนะครับ ถึงไฟแรงได้นะครับ ผมเพื่อที่จะให้น้ำมันนะครับ ออกมาได้เร็วนะครับ ครับประมาณ 10 นาทีแรกนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันเริ่มออกมาประมาณครึ่งกระทะแล้วนะครับ เราต้องคนเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เราต้องคนบ่อยๆไม่ให้ติดกระทะนะครับ ครับเมื่อเหลืองได้ที่เราก็ทำการปิดแก๊สนะครับผม นี่ครับประมาณ30 นาทีนะครับผม ไม่ต้องรอให้เหลืองมากนะครับไม่งั้นจะไหม้นะครับผมเอาแค่เริ่มเหลืองนะครับเริ่มสีเหลืองนะครับ เอาเริ่มสีเหลืองพอนะครับเดี๋ยวน้องเขาก็ทำการเจียวตัวเองนะครับไปเรื่อยๆเนาะเห็นไหม เริ่มได้ที่แล้วนะครับทำง่ายๆนะครับลองทำดูนะครับผม ทำกินทำขายได้นะครับผมวันนี้ที่ทำเพราะว่าจะมี การทำพริกเผาด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูการทำพริกเผากันนะครับ สำหรับคลิปนะครับ เจียวกากหมูนะครับหรือเจียวมันหมูง่ายๆนะครับไม่กระเด็นนะครับไม่กระเด็นแล้วก็ไม่ติดกระทะนะครับง่ายๆเลยนะครับนี่ก็ปิดกระทะแล้วเนาะ เห็นไหมครับเขาก็จะความร้อนยังมีอยู่นะครับเขาก็จะค่อยๆ เจียวเหลืองพอดีเลยนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชม <laughs> โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ